ข้อ34นะครับ ปากกา5ด้ามดินสอ9แท่งอันนี้ง่ายกว่าข้อตะกี้ข้อตะกี้ทำให้น้องตกใจ เพราะตัวเลขไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ข้อนี้สวยหน่อย ข้อนี้ง่ายครับ ปากกา5ด้ามดินสอ9แท่งราคารวมกัน52 บาท ข้อนี้วัดความรู้เด็กได้ครับ ปากกา6ด้ามดินสอ7แท่งราคารวมกัน51 บาทจงหาว่าปากกาเล่นสอราคาด้ามละเท่าไหร่เช็คช้อยนี้พี่ไม่สอนแล้วนะน้องไปเช็คอีก พี่จะสอนแก้สมการข้อนี้ออก1เก็บคะแนน2เข้าม.4 ห้องทั่วไป โอเคนะครับนะแต่ถ้าจะสอบเข้า SMA จะสอบเข้ามวจะสอบเข้าเตรียมอุดมไม่ดล มันจะยากกว่านี้นะครับ ข้อนี้สอบเข้าห้องทั่วไปยวออกได้ข้อ34ปากกา5ด้ามดินสอ9แท่งสมมุติเลยครับให้ นะครับปากกานะครับ ให้ซื้อนะครับนะปากกา x ด้าม มาเลยครับ ให้ซื้อปากกา x ด้าม แล้วน้องก็สมมุติเลยครับให้ซื้อดินสอ y แท่ง ให้ซื้อดินสอ y แท่ง สบายครับน้องข้อนี้ ดินสอ y แท่ง น้องๆครับกรณีแรกเนี่ยก็คืออะไรครับตอนแรกเขาซื้อกรณีแรกเนี่ยซื้อปากกานะครับ นะ5ด้ามไม่ใช่5อุ้ยโทษทีครับไม่ใช่ด้ามครับโทษทีเป็นปากกาด้ามละ x บาทไม่ใช่แท่งโทษทีไม่ใช่ x ด้าม ปากกาด้ามละ x บาทโทษทีครับ ค่าน้อยสมควรตาย ดินสอแท่งละ y บาท ดินสอแท่งละ y บาท น้องๆครับ พี่สมมุติให้ปากกาด้ามละ x บาทดินสอแท่งละ y บาท การซื้อครั้งแรก น้องซื้อปากกากี่ด้าม กี่ด้ามครับ5ด้าม ปากกาเนี่ยราคาด้ามละ x ถ้าน้องซื้อ5ด้าม กี่บาทครับ 5x บาทถูกต้อง น้องครับปากกาด้ามละ x บาทถ้าน้องซื้อนะครับ5ด้ามราคาก็จะเป็น 5x บาท เช่นถ้าสมมติว่าปากกาด้ามละ2บาทใช่ไหม น้องซื้อ5ด้ามก็5คูณ2ก็คือ10บาท ถ้าเกิดปากกาด้ามละ9บาท แพงหน่อย น้องซื้อ5ด้ามก็5คูณ9ได้15เพราะฉะนั้นถ้าปากกาด้ามละ x บาทน้องซื้อ5ด้ามก็5คูณ x บาท 5x คือราคาปากกา5ด้าม ต่อไปน้องซื้อดินสอกี่แท่งกรณีแรก9แท่งแต่พี่สมมุติให้ดินสอแท่งละกี่บาทครับ y บาทเช่นน้องซื้อนะครับนะ2แท่ง น้องซื้อ9แท่งอะไรเอาแต่แท่งละ2บาทถูกมาก กี่บาทครับ9 2 18สมมติว่าน้องซื้อ9แท่งแต่แท่งละ5บาท9 5เท่าไหร่45ทันไหม ถ้าน้องซื้อ9แท่ง นะครับแท่งละ y บาท ราคารวมก็จะเป็น 9y บาท 5x บวก 9y คืออะไรครับติกมหา ราคาปากกา5ด้ามรวมกับดินสอ9แท่ง พี่จะพูดซ้ำอีก3รอบนะครับ 5x บวก 9y คืออะไรครับราคาปากกาจำนวน5ด้าม บวกกับราคาดินสอจำนวน9แท่ง 5x บวก 9y คืออะไรครับราคาปากกาจำนวน5ด้ามด้ามละ x บาท บวกกับ 9y คืออะไรครับราคาดินสอ9แท่งแท่งละ y บาท อีกรอบหนึ่งนะครับ 5x บวก 9y คืออะไรครับราคา ปากกา5ด้ามกับดินสอ9แท่งใครไม่เข้าใจยกมือนะครับถามได้ ต่อไปนะครับราคารวมกันโจทย์บอกว่าชุดแรกจ่ายไปเลย52บาท เรียกว่าสมการที่1ต่อไปครับการซื้อครั้งที่2ครับ การซื้อครั้งที่2ครับเราซื้ออะไรครับปากกา6ด้าม ดินสอ7แท่งปากกา6ด้ามดินสอ7แท่ง แต่ปากกาด้ามละกี่บาท x บาท ถ้าพี่ซื้อ6ด้ามจ่ายเงินกี่บาทครับ เก่งมากครับ 6x บาท แต่พี่ไม่ได้ซื้อเฉพาะปากกา6ด้ามในครั้งที่2พี่ซื้อดินสออีก7แท่ง ดินสอแท่งละ y ครับ7แท่งเป็นเท่าไหร่ครับ 7y บาท 6x บวก 7y จับมาเท่ากับเงินทั้งหมด51บาท เรียกว่าสมการที่2ทำความเข้าใจ ต่อไปนี้พี่ดีใจแล้วครับพี่จะได้ทบทวนการแก้ระบบสมการให้น้อง ข้อนี้พี่ขอใช้การกำจัดตัวแปร ข้อนี้พี่ขอกำจัดตัวแปร x เรียงตัวนะครับ กำจัดตัวแปร x กำจัดตัวแปร x หาคอรนอของสัมประสิทธิ์หน้า x น้องๆครับ5กับ6คอรนอคือเท่าไหร่ครับ5กับ6คอรนอคือ30น้องจะต้องคิดว่า5คูณอะไรได้30คูณ6ใช่ไหมครับเวลาน้องคูณเนี่ยต้องคูณทุกพจน์น้องจึงเขียนว่านำสมการที่1คูณด้วย6เซมิโคลอนอ่านว่าจะได้ เวลาน้องคูณน้องต้องคูณทุกพจน์นะครับ6คูณ 5x ได้ 30x นะครับ 6คูณ9นะครับได้ 54y 6คูณกับ52นะครับได้310เราเรียกเขาว่าสมการที่3ต่อไปนะครับเราทำหน้า x ให้เป็น30เหมือนกันโดยตรงนี้เป็น6นะครับ6คูณอะไรได้30ครับ คูณ5 300เท่าไหร่ครับคูณอะไรนะ6โทษทีครับ312ดีมากครับชาลีฟะคูณเลขผิด ต่อไปนะครับ6คูณอะไรได้30ครับคูณ5ถูกไหมครับพี่จึงเขียนว่าสมการที่2คูณด้วย5จะได้เป็น5คูณ 6x ได้ 30x 5คูณ7ได้ 35y 5คูณ51ได้255เรียกว่าสมการที่4ตอนนี้พี่ดีใจชัยโยแล้วครับ 30x เท่ากันแล้ว พี่ถามน้องว่า 30x ทำอะไรกับ 30x แล้วหมดไปครับบวกหรือลบครับ เก่งมากครับเดี๋ยวพี่จะเอาสมการมาลบกันนะครับ นำสมการที่3นะครับลบด้วยสมการที่4นำสมการที่3นะครับลบด้วยสมการที่4มันก็จะกลายเป็น 30x ลบกันหมดไป นะครับ 54y ไปลบกับ 35y นะครับ แล้วมีค่าเท่ากับ312คือทางขวาลบ255เป็นแค่นี้ก่อน การแก้ระบบสมการโดยการกำจัดตัวแปรนะครับเราจะทำสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปรที่เราต้องการกำจัดให้เท่ากัน โดยการคูณทุกพจน์ หากรณของ5กับ6ได้30แล้วเราก็ทำสัมประสิทธิ์ให้เป็น30โดยการคูณด้วยจำนวนที่เท่ากันทุกพจน์6คูณ5ได้30 6 9 5 4 6คูณ5 2มันต้องได้312ถูกต้อง นะครับ แล้วตรงนี้เป็น6ก็ต้องคูณด้วย5ทุกพจน์นะครับ เรียบร้อย หลังจากนั้นพอเท่ากันแล้วนะครับพิจารณาว่าเอามาบวกหรือลบกันแล้วหมด ปรากฏว่าในข้อนี้เอามาลบ เราจึงเอา 30x ลบ 30x เอา 54y ไปลบกับ 35y เอา312ไปลบกับ255นะครับ ตรงนี้พอลบกันแล้วเนี่ยมันจะได้ออกมาเป็น 19y นะครับ เท่ากับอะไรครับ เท่ากับอะไรครับ57นะครับเพราะฉะนั้น y จึงได้57หารด้วย19นะครับ y ได้3พอได้ y เป็น3แล้ว เราก็ต้องแทน y เท่ากับ3ลงไปในสถานที่1 2 3หรือ4ก็ได้ โอเคนะครับ พี่ขอแทนลงในสถานที่1นะครับแทน y เท่ากับ3ลงในสมการที่1 จะได้เป็น 5x เหมือนเดิม บวก9คูณ y ก็คือ9คูณ3เท่ากับ52 9คูณ3ได้อะไรครับ27กลายเป็น 5x บวก27เท่ากับอะไรครับ52น้องๆครับ 5x มีค่าเท่ากับ52ลบ27นะครับ กลายเป็น x เท่ากับอะไรครับ เก่งมาก25หารด้วย5ตอบ5 x คืออะไรครับคือราคาปากกาด้ามละ5บาท ถูกไหมครับ และราคา y ก็คือดินสอแท่งละ y บาทก็คือ3บาทคำตอบข้อนี้คือปากกา5ดินสอ3ข้อ34กาช้อย2